สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำไข่เค็มใบเตยค่ะ สูตรนี้เป็นของกลุ่มแม่บ้านตำบลบางไผ่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะคะ ฝึกสอนโดย ศูนย์กศน.ตำบลบางไผ่ค่ะ โดยจุดเด่นของเขานะคะก็คือไข่ขาวนะคะจะไม่เค็มเกินไป แล้วก็ไข่แดงเนี่ยจะออกรสเค็มๆมันๆอร่อยมากเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ไข่เป็ดนะคะทั้งหมด 120 ฟองค่ะนำมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เราใช้เป็นเบอร์ใหญ่สุดค่ะ ส่วนทางนี้นะคะก็คือแผนกหั่นใบเตยนะคะ เราก็จะนำใบเตยเนี่ยมาหั่นให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำไปปั่นเนี่ยเขาจะได้ปั่นง่าย
จ้าจ้า
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ดินสอพองค่ะ
อ๋อ เป็นดินสอพองแล้วเราก็นำมา
มาตำค่ะ
ตำให้ละเอียด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเกลือเม็ดนะคะ ก็จะตำให้ละเอียดเหมือนกัน ขั้นตอนนี้คือการนำใบเตยมาปั่นนะคะ เราต้องการให้ใบเตยละเอียดเพื่อที่เวลาเราไปผสมกับเกลือแล้วก็ดินสอพองนะคะ ตอนที่เราเอาไปหุ้มไข่เนี่ยเขาจะได้หอมๆค่ะ ใช้เครื่องปั่นแบบ ปั่นแห้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือใบเตยที่เราปั่นแล้วนะคะ ก็จะละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครทำน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ครกตำแทนการปั่นได้นะคะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นนะคะ อันนี้คือเราทำเยอะค่ะ ต้องใช้เครื่องปั่นช่วย อันนี้คือเดี๋ยวเราจะผสม ส่วนผสมเอามาพอกไข่แล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ ใบเตยลงไปก่อนค่ะ ใบเตยทั้งหมดโดยประมาณ 3 กิโลกรัมนะคะ เสร็จแล้วนะคะนำดินสอพองกับเกลือนะคะ ลงมาผสมเลยค่ะ แล้วก็เคล้าให้ทั่ว ดินสอพองทั้งหมด 5 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็เกลือทั้งหมด 5 กิโลกรัมค่ะ
ไม่เคยใส่
เราใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะนำมาตำให้ละเอียด แล้วเคล้าให้ทั่วค่ะ
จะไปส่งบ้านยายก็ไม่ไปใช่ไหม
เราจะเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ เริ่มเป็นสีของใบเตยแล้วนะคะ ออกสีเขียวๆ แล้วตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมทะลุแมสเลยนะคะ
ใหญ่ชิมดิเค็มยัง ตักให้ผู้ใหญ่ช้อนนึง ตักให้ผู้ใหญ่ช้อนนึงก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนวดนะคะ เพื่อให้ดินสอพองเนี่ยเขาทำงานนะคะ จะได้เหนียวเวลาเรานำมาเคลือบกับไข่เป็ดเนี่ย ก็จะได้ปั้นง่ายนะคะ จะทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะมีความหนืดที่ใช้ได้นะคะ
คนก็ถึงคนนะ
ก็ได้แล้วนะ
ให้สังเกตนะคะ พอบีบเขาสมานกันแล้วเนี่ย ก็คือใช้ได้
ไหนนะ จะเรียก นิดหน่อยแค่มันดู กินนิดนึงก็ได้มั้งไม่พอ ก็ติดนะ เอาอีกหน่อย
เราก็จะทำแป้งให้เป็นแผ่นแบๆก่อนนะคะ
แล้วแข็ง
แล้วก็นำ
มือต้องมือเบาๆ
ไข่มาวางไว้ตรงกลาง ค่อยๆหุ้มนะคะ
ใส่แข็งให้ค่ะ
ถ้าเราทำแรงมากเดี๋ยวไข่จะแตกนะคะ
ผมใส่ไม่ได้
บีบก๊อปลงไปเลยนะ
<laughs> อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ วิธีการถนอมไข่เป็ดนะคะ วิธีทำไมเราต้องพอก ดินสอพองกับเกลือนะคะ แล้วก็ใบเตยเนี่ยเพราะว่า ไข่เค็มทั่วไปที่เราทานกันนะคะ การที่นำน้ำเกลือมาดอง น้ำเกลือจะแทรกเข้าไปในไข่ขาวเยอะนะคะ เวลาสังเกตว่าเวลาเราทานไข่เค็มเนี่ย ไข่ขาวจะเค็มมากนะคะ นอกจากเอาไปทำเป็นยำอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวปุ้ยเนี่ย กินไข่ขาวไม่ได้นะคะ เพราะว่าเค็มเกินไป แต่สูตรนี้นะคะ ไข่ขาวเนี่ยจะไม่เค็มเท่ากับ การที่เราเอาไข่ลงไปดองในน้ำเกลือโดยตรงนะคะ จึงเหมาะกับการนำมาทานกับข้าวสวยนะคะ โดยที่ไม่เค็มมากค่ะ แล้วไข่แดงเนี่ย ก็จะมันนะคะ เหมาะกับการมาทำขนมค่ะ ขนมเปี๊ยะ ขนมไส้ขนมได้หมดเลยนะคะ นอกจากว่านำไข่มาต้มเป็นไข่เค็มต้มนะคะ เราสามารถนำไข่เค็มมาทอดได้ด้วยค่ะ ไข่เค็มสูตรนี้นะคะ เราจะไว้ประมาณ 15 วัน ถึงจะนำมาต้มนะคะ แต่ถ้าใครอยากทำเป็นไข่เค็มทอดนะคะ ไว้ประมาณ 5-7 วันนะคะนำมาทอดรสชาติก็จะอร่อยมากค่ะ เอกลักษณ์ของไข่เค็มของเรานะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมใบเตยค่ะ ถ้าใครชอบทานไข่เค็มนะคะ ต้องลองเลยค่ะ ถ้าอยากซื้อนะคะ ปุ้ยมี เบอร์โทรของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ทิ้งไว้ใต้คลิป ตรงสามเหลี่ยมมุมขวาด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ เราขายทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ ทักไปถามกันได้ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนการ เก็บแล้วนะคะ
ติดเลยติดเลย
เราก็จะนำไข่มาใส่ลังนะคะ แล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ปิดไว้
แล้วก็แพ็คด้วยนะ
ค่ะ แล้วก็ปิดฝา
อ้าวได้ละที่แพ็คเรา
เราจะทิ้งไว้ทั้งหมด 15 วันนะคะ
แล้วนะไว้ไหน ออฟเอากระดาษกาวอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวจะใช้ซีลปิด
ไอ้หลงมา
นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะซีลปิดฝาให้มิดชิดเลยนะคะ ไม่ให้ลมเข้า
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเอาไปทอดต่อ
เสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้ 15 วันนะคะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาไข่เค็มใบเตยของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ หรือว่าถ้าอยากสั่งซื้อไปทานก็สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ